อีกหนึ่งวัน พี่น้องให้เบิ่ง วันสงกรานต์บ้านข่อย ไม่อยากจะบรรยาย เงียบคักเงียบแน่จริง มันแม่นมือสงกรานต์บ่ ทางอื่นเขาเจ้าละแตกตึมตึม เบิ่งบ้านข่อยติเด้อบัดนี้ ทุกคน หลบเฟรมทางขยะนิดหนึ่ง เอาเนี่ยอยู่กับนก เอา ผู้ใดอยากขี่รถ เห็นบ่ อยู่กับนก นกจ๋า เบบี เบบี ฉันอยู่กับนก เดี๋ยวนกค่อยไปเด้อ เดี๋ยวนกค่อยไปเด้อ ฮัลโหล อย่านกค่อยไปเด้อ เพราะ แล้วไปใส่ละมันฝากไว้เมื่อวานเนี่ย เตียอยู่แลนเว้นบ่ละมื้อนี่ บ่ โดนทิ้ง เออแก้วโดนทอดทิ้งดูสิน่าสงสารจังเลย นี่แก้วอยู่กับยายนะแก้วนะ โอ้ยพี่น้อง มองพระเจ้าเล่น โชว์ตัวหน่อย ลูกสาวมามีโชว์ตัวหน่อย โชว์ตัวโชว์ตัว อย่าบอกว่าขี่ใช่อัน การแถะฮะ ฮะ ทุกคน โคตรโคตรลูก ไอ้สะออนเขาเจ้ารู้พี่น้องค่ะ เล่นเอียงไอ้ อันอยู่ถนนสีลมถนนข้าวสารโอ้ปีนี้ ปีนี้คนเล่นคักอีดี สมกับอัดอั้นมานานทุกคนโอ้ไปไทยเบิ่งคลิปใดคลิปใดก็ เป็นตาสะออน น่าจะย้อนไปจักยี่สิบปีที่แล้วเนาะโอ้เขาคือสิมวน ไปช่วงนี้ก็เบื่อล่มกินไปนั่นแหละพี่น้องอะไรฟังมาไม่คุยเหรอ หนูฟังมาไม่คุยเหรอ มาอยู่ทางนี้มา ตั้งตรงนั้นไม่ได้เลยขากล้องแม่พูดลงมายิ่งไม่มีตังค์ซื้อ อยู่ตรงนี้มามาคุยด้วยกัน นี่ ทุกคนเอ้ยคอยเห็นเราคอยอ่อนซ่อนแม่ถ้าเจ้าจัดนักจัดเต็มอยู่โอ้ยสมกับการรอคอยมา หลายปีเนาะทุกคนม่วนซื่นหัวเสียว ทั้งยิ้มทั้งหัวไปเบิ่งคลิปแต่ละคลิป ทั้งแป้งทั้งน้ำโอ้โห สุดยอดจริงๆนี่แหละ ประเพณีบ้านเรามันสุดๆแล้ว บ่ว่าบ่แม่นบ่แม่นเล่นอยู่ในประเทศเด้พี่น้อง ต่างประเทศ อะไรลูกฟังมามีคุยเหรอ ฟังมามีคุยเหรอ ฟังมามีคุยเหรอ ดื้อนะเราเนี่ยดื้อจังเลยเนี่ยหนูน้อยนี่ดื้อจังเลย จิกออกสิอย่าไปกินอื้อตัวเองแล้วทำไมไปอื้อใส่ ถาดอาหารล่ะลูก โอ้ยมันก็บ่แสบแล้ว จิกออกจิกออกโอ้จะไปเขี่ยทิ้งสิ คุยแต่กับนกนะพี่น้อง เพิ่นเอานกมาฝากไว้เพิ่นเมื่อบ้าน ตอนแรกก็ห้องแว่นแว่นห้องหาแม่เพิ่น ไม่รู้เจ้าของเขาอยู่หรือเปล่า เขาบอกผมไปแป๊บเดียว ผมใส่ไปเที่ยวเพื่อนมั้ง มา เยอะกาแฟเหมือนกันจ้ะ โอ้กาแฟเหมือนเดิมบอกอีก โอ้ย เสียบคือเก่า เสียบคือเก่าเสียบคือเก่ากินอาหารกระเสียบคือเก่า เอามากินโชว์กินโชว์เนี่ยกินโชว์เนี่ย อันนี้กินไม่ได้ กินแล้วเราเราจะนอนหรือเปล่าเนี่ย กินหมดนี่ทั้งเดือนก็ไม่นอนนะเรานะ ม่วนครับพี่น้องเอ้ยสงกรานต์บ้านเฮา แต่ว่าจะเบิ่งสภาพบ้านข่อย บด เบิ่งดู วังเวงไหม วังเวงไหมทุกคน เจ้าวังเวงคือไม่อ่ำ ฮะ สุดยอด ว่านกับเบิ่งข่าวพี่น้องเอ้ยอันรถติดหลายแดดร้อน ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นเสียชีวิตคารถเลยโอ้แต่ละตนแดดมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะแอร์ก็เอาบ่อยู่ แบบว่ารถมันติดหลายไหมเพราะว่าแค่สามสามร้อยกว่ากิโลแต่แต่ว่าติดสิบเอ็ดสิบเอ็ดชั่วโมง ญาติเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าอันปู่เพิ่นนั่นปู่เพิ่นก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว ดูข่าวว่าป่าเมื่อวานอ่ะ ที่ว่ากลับบ้านแล้วรถติดแล้ว ปู่อายุเจ็ดเจ็ดสิบสี่ปีหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละ
ทำไม
ห่วยตายเข้ารถบรรลุเรื่องเลย
ว่าที่โสดครับ
เออมันฮ้อนเนี่ยมันติด
ต้องมองกับเจ้า
เออคนว่าแค่
รถจังสี่นะ
เออสิบเอ็ดชั่วโมงอ่ะ
ลองเบิ้ง
แล้วตากแดดอ่ะเนาะพูดถึงแอร์ก็เอาไม่อยู่นะ
เนี่ยบอกตามตรงปีสุดท้ายที่เรากลับบ้านนะที่เราเบื่อที่สุดนะ
เออ ก็ถึงบอกไม่เอาแล้วหน้าเทศกาล
น่าจะสิบน่าจะสิบตั้งสิบปีขึ้นได้ละ
เออ
บอกหยุดพอประตูนี่ สิบกว่าปีกันอ้วกเขียวอ้วกเหลืองอ่ะที่เป็นล่มให้ตายที่ตายให้ได้อ่ะ
โอ้ โอ้ย คือกันเนี่ยลูกน้องไปปีใดนั่น เที่ยงเที่ยงวันบ้านหอดโคราชซ้ำมาคิดเบ้างอ่ะ ออกจากบ้านตั้งแต่สี่โมงห้าโมงเย็น
ที่เคล็ดที่สุดเที่ยวสุดท้ายนะลองฟัง ออกจากบางหน้าเนี่ย สองทุ่ม
อืม
ไปหอดบางคนเกือบบ่ายสามจ้ามันใส่เวลาจากชั่วโมง
นั่นแล้ว ไม่ถ้าไม่ตากแดดไม่เท่าไหร่
เกือบจะมาชนอีก
อืม
ว้าย
กลางคืนบ่เท่าใดแน่กลางเว้นนี่
มันแกล้งแกล้งอยู่ใส แกล้งอยู่ร่องปูนจ้ะแล้วเจ้าสิไปใสล่ะจ๊ะ
โอ้
เจ้าสิไปใสต่อจ้ะ
โอ้ ลบปูนสระบุรีนี่บ่
แมนจ้ะ
เออมองที่ว่าร้านร้านไส้เอ็ดงานอยู่นี่อืม
จ้า แล้วลำตะข้องจากโมงจะเกือบเที่ยงจ้ะ
อืม นี่ว่าโอ้ตาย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 
สิไปมันทรมานสังขารเห็นอย่าง
ไปไปตาไปตาได้ตนผู้เฒ่าแม่
นี่มัน
อ่ะเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าผู้เพิ่นคือ คือนอนนิ่งแถวกันบัดไปเบิ่งแล้วจนตัวเย็นบ่ล่ะว่าซั่นโอ้
อืม ว้า นี่สโตรก
นี่แหละพี่น้อง หน้าเทศกาลยายอ่ำสิบ่ไปเด้อเพราะว่าหยัง
คนใดก็ได้แล้วคน คนใดก็ได้แล้วคนอะไรก็ที่ตายเนี่ย
มันทรมานบ่ไหวบ่ไหวพี่น้องคะบ่ไหวมันร้อน ร้อนบ่ว่าแล้วบัดนี้ปวด ท้องปวด
ของหน้ามาจะออกก็ได้
เหี่ยวปวดหยังก็ลำบากค่ะพี่น้องเพราะว่ามันลงไปหาของเขาของน้ำก็บ่ได้ค่ะอันมันแบบ บ่รู้อะ เคยไปไปเจอครั้งนึงแล้วบ่โอ้บ่ไหวเคล็ดหลาบเลย หลาบคักอีหลี คิดเบิ่งเฮาออกจากบ้านออกจากหม่องเฮานี่ ตั้งแต่ สี่โมงห้าโมงแลงเนาะ คิดเบิ่งเที่ยงบ่ทันน่ะไปฮอดไส ก็ยังว่าบ่เอาเลยนะเทศกาลนี่อย่าเอาอย่าอำลา เธอหนึ่งก็ไปรถไฟ บ่ได้มีฮอนหมองนั่งพี่น้องคนมันแน่นหลายหนาเทศกาลสมัยก่อนย้อนไปสามสิบปีที่แล้ว ได้นั่งคอมเอเนี่ยไหม อันนี้ประตูประตูรถไฟใช่ไหมทุกคนได้นั่งขาข้างหนึ่งอยู่ข้างนอกข้างในอยู่ข้างนอกมันบ่มีฮอนหมองนั่งบ่มีฮอนหมองสิยืนบ่ซั่นไหนสิคนเอ้ยไหนสิของเอ้ย สมัยก่อนโอ้อีหลี ย่ามถึงว่านาเทศกาลทุก บ่ย่ามบ่ไปเลยคันไปคือต้องไปก่อน ถ้าไปก็ต้องไปก่อนค่ะแต่ว่าให้ไปช่วงที่ว่าจ่อๆจันๆบ่ไป
บางครอบครัวไปมาตั้งทอดเดินทาง
โอ้บ่ไปบ่ไปปลาข่อยนี่ลาบแล้ว
เกิดอุบัติเหตุ ตายสามลูกเจ้าของก็ตายพร้อมตายสามเจ็บสาหัสอีกสี่คิดบ้างว่าท่านเนี่ยเป็นหอดใจค่ะ
นั่น เอ้า
ตายไม่ค่อยเด็กๆผู้หญิงอายุหกขวบก็ตายด้วย
นี่ล่ะนี่ล่ะ มันอันตรายมึงเลย เบิ่งข่าวแล้วก็โอ้ ถัดไปก็คือไปไปก่อนแต่ว่าปูยังว่าเพิ่นเฮ็ดงานในการเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดงานกับเพิ่นก็ล่างานล่าหยังบ่ได้ก็คือว่า บางคนก็อยากกลับบ้านกลับหยังบ่ โดนๆได้กลับเทื่อนึงเนาะ ก็ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจเขาเจ้า แต่อย่างเรานี่ ไป ละเลยหลังก็ได้หรือจะไปก่อนก็ได้ใช่ไหม ทุกคน เอาละสำเร็จแล้วพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอ ให้ทุกคนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยสุขสุขคนเด้อพี่น้องกลับมากันรักษาสุขภาพสุขภาพนะครับรถก็ระมัดระวังเลยนะทุกคนนะยามกสิกอกากว่าสบายดีสุขสุขคนนะสวัสดีปีใหม่ไทยนะให้ร่ำให้รวยให้มีเงินทองใช้เยอะๆบ๊ายบาย I love you จุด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  สวัสดีดิสวัสดีดิสวัสดีแฟนคลับดิ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแฟนคลับก่อนบ๊ายบายแฟนคลับก่อน บ๊ายบายสิเออเนี่ยหูคว่ำเลย